สวัสดีครับ ผมสปิริซ่านะครับคอรัมนิตหนังสือพิมพ์สปอร์ตพู ราชตาซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วัน เสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายนนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันมากขึ้นนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับสองคู่ผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลทิปเปเรเกนนอร์เวย์กับฟุตบอลเอเชียนคัพ ยู ยี่สิบสาม อย่างละหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า นะครับ ไลน์ แอท ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไปที่ ไลน์ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลทิปเปเรเกนนอร์เวย์นะครับเป็นการเจอกันระหว่างคริสเตียนซุนเปิดบ้านพบกับโบโดกิมทีมเยือนในฐานะแชมป์เก่าฟอร์มช่วงเปิดสตาร์ทซีซั่นถือว่าทำได้ค่อนข้างน่าผิดหวังครับอย่างไรก็ตามนะครับผมมองว่าการได้พักเบรกทีมชาติไปตรงนี้ครับทำให้พวกเขาได้มีการเตรียมทีมมากขึ้นนะครับสภาพทีมวันนี้ถือว่าพร้อมรบนะครับไปเยือนทางคริสเตียนซุนนะครับซึ่งตอนนี้รังบวยนะครับลงเล่นมาเจ็ดเกมเพียงมีเพียงแค่หนึ่งแต้มนะครับแล้วก็เรื่องของศักยภาพทรงบอลรวมถึงเกมรุกเกมรับเนี่ยต่างแย่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับผมมองนะครับว่าเกมนี้เป็นโอกาสอันดีนะครับที่โบโดกิมเนี่ยจะเรียกคืนความมั่นใจกำแพงครับเปิดมาให้ที่ทีมเยือนแชมป์เก่าเป็นต่อที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับภายใต้รูปเกมที่เปิดแรกกันมองว่าโบโดกิมมีโอกาสคืนความมั่นใจด้วยการบุกมาเก็บสามแต้มได้ชีบอลต่อเชียร์ทางโบโดกิมนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลเอเชียนคัพ ยู ยี่สิบสาม นะครับนัดชิงอันดับสามนะครับเป็นการเจอกันระหว่างออสเตรเลียพบกับญี่ปุ่นนะครับคู่นี้เตะกันที่สนามกลางดังประเทศอุซเบกิสถานนะครับโดยเป็นการชิงอันดับสามนะครับซึ่งตรงนี้ครับผมมองว่าแรงจูงใจของนักเตะญี่ปุ่นมีมากกว่านะครับแม้พวกเขาจะใช้นักเตะชุด ยู เจ็ด มาทำการแข่งขันนะครับแต่ฟอร์มการเล่นภาพรวมเลยถือว่าค่อนข้างทำได้ดีนะครับแล้วก็เกมแบบนี้เชื่อว่าความกดดันจะไม่ส่งผลมากนะครับเจอกับทางออสเตรเลียนะครับซึ่งเห็นนะครับว่าเรื่องของทีมเวิร์กเกมรุกเกมรับเนี่ยดูแล้วยังเป็นรองเยอะนะครับแล้วก็วันนี้ครับกองหลังตัวเก่งอย่างทางเจบากูเอรูเนี่ยติดโทษแบนด้วยตรงนี้ครับทำให้เกมรับน่าเป็นห่วงมากขึ้นกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่ราคาเสมอใครต่อรองนะครับผมมองว่าญี่ปุ่นเกมแบบนี้พวกเขาเล่นแบบง่ายมากกว่านะครับแล้วก็สภาพทีมพร้อมความสุดท้ายครับเชื่อว่ามีโอกาสคืนความมั่นใจด้วยการเบียดเอาชนะหรือว่าอย่างแย่เนี่ยก็คงไม่แพ้นะครับถือห่างเชียร์ทางญี่ปุ่น ยู ยี่สิบสาม นะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันเสาร์นะครับเชียร์โบโดกิมและเชียร์ญี่ปุ่น ยู ยี่สิบสาม นะครับขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ